สอนวิธีสร้างเกมจับผิดภาพแบบง่ายๆนะครับ อันดับแรกนะครับเข้ามาที่ ซี อาร์ต ดอท เอ ไอ นะฮะ ก็จะมีพวกภาพต่างๆมากมาย แนะนำให้เลือกเป็นภาพแบบโทนการ์ตูนหน่อยนะฮะ แล้วก็มีเคล็ดลับในการเลือกคือเน้นภาพที่มีรายละเอียดเยอะๆหน่อยนะครับ เช่นนี้อันนี้ก็ได้ฮะ เราดูตัวอย่างที่อันนี้นะฮะ เป็นภาพที่มีรายละเอียดเยอะๆนะครับ มันก็จะง่ายต่อการทำนะครับ อ่าคลิกขวานะครับ แล้วกด copy image ครับ เปิดโปรแกรมตัดต่อที่คุณถนัดนะฮะ หลังจากวางภาพไปนะครับ ในนี้ผมใช้ Photoshop เนาะ เข้าไปที่ตัว stamp นะครับ หรือกด S ก็ได้นะครับ กด S ที่คีย์บอร์ดนะครับ แล้วเราก็คลิกขวาหนึ่งทีครับ นะฮะ เลือกขนาดไซส์ครับ ให้มันพอดีกับที่เราต้องการนะฮะ แล้วก็ในการทำนะครับ รูปแรกนะครับ เราเซฟไปก่อนนะฮะ รูปนี้นะครับ เราจะเป็นภาพที่หนึ่งแล้วกันนะ และรูปต่อไปนะครับ จะทำให้มันมีจุดแตกต่างทั้งหมด ห้า จุดนะฮะ ง่ายๆครับ กด S นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาที่ตัว stamp นะฮะ กด alternate ค้างไว้ครับ เช่นตรงนี้ จุดตรงนี้นะครับ เราอยากให้มันหายไปนะครับ เราก็มากดบริเวณข้างๆครับ alternate ค้างไว้ครับ แล้วกดคลิกครับ แล้วก็จุดที่สองครับ ลองมาดูว่ามีตรงไหนที่เราจะสามารถแก้ไขภาพได้อีกนะฮะ อ่า เป็นบริเวณนี้ก็ได้ครับ บริเวณอิฐนะฮะ เราต้องการให้จุดบริเวณนี้หายไปนะครับ ก็กด alternate ค้างไว้ครับ คลิกหนึ่งทีครับ แล้วก็มากดเลือกตรงนี้ครับ เท่านี้ครับ อิฐก็จะหายไปแล้วครับ เป็นสองจุดแล้ว จุดที่สามครับ น่าจะเป็นบริเวณกระโปรงนี้นะฮะ เดี๋ยวจะทำให้เส้นตรงนี้หายไปนะครับ กด alternate ก่อนครับ แล้วก็กดคลิกครับ คลิกปกติครับ ตรงนี้ก็จะหายไปนะครับ สาม บริเวณที่สี่ครับ อยากให้เป็นบริเวณที่ตรงหมวกนี้นะฮะ alternate ค้างไว้ครับ คลิกไปหนึ่งทีครับ ปล่อย alternate แล้วก็คลิกคลิกคลิกครับ ทำให้มันภาพหายไปครับ สี่จุดแล้วครับ จุดสุดท้ายครับ น่าจะเป็นบริเวณธรรมชาติสักหน่อยหนึ่งนะฮะ ก็อาจจะเป็นตรงรูปเมฆตรงนี้ครับ อยากให้เมฆตรงนี้มันสั้นลงไปนะครับ ก็กด alternate ค้างไว้ครับ เลือกที่ท้องฟ้าตรงนี้นะฮะ แล้วก็คลิกคลิกคลิกครับ อ่า เท่านี้ครับ บริเวณนี้ก็จะหายไปแล้วครับ แล้วก็กดเซฟเลยนะฮะ เป็นรูปภาพที่สองนะครับ หลังทำเสร็จแล้วนะครับ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ gamephotohunt ดอท คอม นะฮะ ตามนี้เลยนะครับ พิมพ์ตามนี้ได้หรือว่าสแกนตามนี้ก็ได้นะครับ สมัครอะไรให้เรียบร้อยครับ ล็อกอินเข้าไปครับ ตัวนี้ใช้งานฟรี หลังจากล็อกอินแล้วนะครับ เราจะมาอยู่ที่หน้านี้นะฮะ เลื่อนมาด้านล่างครับ อ่า แล้วก็จะเห็นตัว What is your mind ตัวนี้นะครับ เราคลิกไปเลยครับ แล้วก็อัปโหลดรูปภาพสองรูปที่เราทำไว้นะครับ อ่า ครอบไปทั้งสองตัวครับ แล้วกด Open เลยนะครับ ตั้งชื่อซะหน่อยครับ Game นะครับ หลังจากตั้งแล้วครับก็กดโพสต์เลยครับ หลังจากโพสต์แล้วครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าแบบนี้นะครับ ตอนนี้เรามาตรงบริเวณติดตั้งจุดแตกต่างนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะฮะ อันนี้มันก็จะให้เราคลิกตรงจุดที่แตกต่างที่เราทำไว้นะครับ จะเอาข้างล่างข้างบนก็ได้นะฮะจำได้เป็นตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็บริเวณนี้นะครับที่เราทำไว้ แล้วก็ไปดูข้างล่างได้ครับอ่ะตรงบริเวณหมวกนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ โอเค ข้างนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วนะครับ บริเวณสุดท้ายก็น่าจะเป็นบริเวณกระโปรงตรงนี้นะครับ เราคลิกตรงเสร็จแล้วครับ ไปที่ด้านล่างสุดนะครับ ที่เขียนว่า save points นะครับ ก็กดคลิกเลยนะครับ เท่านี้ครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นตัวเกมให้เล่นได้แล้วนะฮะไหนลองเช็คดูก่อนครับ โดยเข้าไปเล่นนะครับอ่าใช่ตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะฮะบริเวณนี้นะครับที่เราติดตั้งไว้นะฮะอ่าถูกต้องครับ บริเวณตรงเมฆนะฮะลองเช็คดูดิว่าจุดอื่นได้ไหม ไม่ได้นะครับนี่ ไม่ได้นะครับ เรามาเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ถูกต้องนะครับ แล้วก็บริเวณกระโปรงนะฮะอ่าก็สุดท้ายครับ น่าจะเป็นนี่ก้อนหินก้อนนี้อ่าโอเคครับ เท่านี้เองครับ ก็เราสามารถสร้างเกมจับผิดภาพด้วยภาพของคุณเองได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดสนใจนะครับ ก็เข้ามาที่ gamephotohunt dot com นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลยนะฮะ หรืออะไรสงสัยก็สอบถามในคอมเมนต์ได้นะครับ